สวัสดีครับทุกคนนี่ผมนะ PaulJ Channel เหมือนเดิมนี้มาเล่นกันที่ชื่อว่า TheoTown เหมือนเดิมนะ วันนี้มาถึง อี พี ที่เก้าเรียบร้อย เออเอ้ยใช่ อี พี เก้าวะ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวค่อยค่อยดูแล้วกัน อ่า นี่นี่มีเตะฟุตบอลอีกแล้วทุกคน มันมาเอา มันมาอีกแล้วทุกคนตอนนี้ มีนะเขาที่น้ำประปาไม่ไหล แล้วก็ไปไอสตาร์นี่ก็ไปละ ผมมีแผนว่าถ้าเราสร้าง ไอ้ ดี เอส เอ ไอสถานี ดี เอส เอ อ่ะ ทุกคนจำกันได้ปะว่าผมเนี่ยเคยเล่น เคยสร้าง ดี เอส เอ บ่อยมาก โอเคเรา อันนี้ ทุกคนอย่าเพิ่งสงสัยว่ามันอันนี้มันคืออะไร เป็นจุดเชื่อมต่อ เป็นจุดเชื่อมต่อ เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงครับผมขอเอาใหม่ อันนี้ โอเค ยังเนี่ย ไม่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  เองด้วย เองด้วย เองโง่เอ้ยโทษโทษโทษที่ผมพูดไม่ได้ เผลอหลุดปากไม่ได้แล้วนะ โอเค มาดูดูก่อนว่า ดี เอส เอ Headquarter มาสร้างเลย Hello there, I am the C E O of D S A and I will help you to manage all local D S A operations. ใครแปลได้ก็โอเค ผมแปลไม่ออกอะทุกคน อ่ะเดี๋ยวกระบาดไปออกไว้ก่อน เสียงมันคัดจมูกเพราะว่าตอนนี้ เพราะว่าเดือนนี้เป็นฤดูหนาวนะ ถ้าจะ ถ้าหาก ช่างเถอะไม่มีอะไรหรอก เออเดี๋ยวขอสร้าง บูธ บูธ เดี๋ยวขอสร้างไอ้เจ้า เทาบูบอสบูสก่อนนะ เทาบอสหยุดก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้เรามีสิบเพชรสิบสามเพชรอยู่แล้วเนี่ย อ่ะเดี๋ยวดูดีว่าดิมีอะไรบ้าง อ่ะ ไอ ซี เอ็ม R ศูนย์ แล้วก็ Space Command เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ ปึ๊บ โอเค แล้วก็อัปเกรดต่อ อันนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ สามนาที เพื่อเวลาคลิปตั้งเยอะแฮะ โอเค เราต้องรอก่อนนะ รอก่อน ผมมีแผนว่าถ้าเราสร้าง ดี เอส เอ เอช คิว เสร็จแล้วก็จบคลิปเลยหมายถึงอัปเกรดนะ โอ้หนาวจะตายจริงๆเลย คือบ้านผมอะนะ เออ เดือนตุลาเป็นช่วงหน้าหนาวอะถึงกุมภาพันธ์อะ กว่าจะถึงกว่าจะถึงมีนาคมมาต้องต้องใช้เวลาอีก หลายปีแล้วเนี่ยหลายหลายหลายวันแล้วเนี่ย ก็เลยต้องผมให้ผมตรงนี้แหละทุกคน หนาวเลยทุกคนเข้าใจปะ ไม่มีสารมันเป็นละห้าราศีโอเค มันไปอีกทิศหนึ่งนะไม่ได้อยู่ที่บ้านเราที่บ้านนะ ไม่ใช่เขตชุมชนโหพูดผิดต้องขออภัย อ่ามีอีกแล้วอ้าวไปเฉยโอ้โหไม่ทันดู โอ้ไม่เอานะ อ่ะเรารอ S A H Q สร้างเสร็จก่อน โอเครอก่อน อืมอืมซิ่งซิ่งรถนี่ซิ่งจริง เอ้ยเดี๋ยวขอดูก่อนว่า ทำไมมัน อ๋อยังยังได้อยู่โอเคยังได้อยู่ Morning Mayor โอเคเอาไปเลยเอาไป Hello Mayor เออเออเออรู้แล้วนะ อ่ะสร้างสร้างใกล้ๆเลยสร้างใกล้ๆเลยเหรอ ซี อี โอ House ราคาหกต้องใช้หกเพชรนะในการซื้อ โอเคมีการมีการใช้ Reverse Ad ด้วยนะผมไม่เอาแล้วกันไม่งั้นมันจะกวนทุกทุกคนที่เรามาที่เขามาดูกันนะ เอ๊ะทำไมมันนานจังฮะ รอก่อน เอ๊ะ Space Command สร้างเสร็จแล้ว โอ้ยนึกว่าผมจะจามซะละโอ้โห เกือบจามแล้วไม่ได้ผม มันคัดจมูกนั่นแหละ เลยจะจามอ่ะ Underground Wise โอเคเราตั้งตั้ง ไฟฟ้าเรียบร้อยโอเคเราจะมาสร้าง อ่า Research Department ต่อนะ พูดพูดถึงนะอะไรแล้ว เพิ่งจะมาขอให้เอาน้ำเนี่ยนะโห อะไรเนี่ย เรา เรารอจนกว่ามันจะสร้างเสร็จนะ แล้วจะมีอีกอันหนึ่งที่ชื่อว่า ดี เอส เอ ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็น Research Center นะ ประมาณว่าถ้าถ้าเป็นถ้าเราสร้าง ดี เอส เอ จะเจอจะมีไอ้พวก Rocket Launcher นะ เป็นเป็นเจ้า Launch Station หรือไม่ก็ การสำรวจอวกาศนั่นแหละอ่ะอันสุดท้ายของ คอมพิวนี้เป้าหมายคืออันนี้ปึ๊บโอเค อันนี้สร้างเร็วกว่าไหนดิสี่สิบสาม สี่สิบห้าวินะ ถ้าแปลเป็นสี่สิบห้านาทีอ่ะ อือฮึ โอเคเรารอก่อนนะ เฮ้ยเดี๋ยวลืมลืม ฟิลเตอร์ต้องใช้ฟิลเตอร์ต้องอัปเกรดมันด้วยฟิลเตอร์อีกคน นี่คือบ้านเมืองของผมเนี่ย สร้างสร้างได้สวยมาเนี่ย โอเค เรียบร้อย เราก็ต้องใช้ tree cutter ตรงนี้ สาม สี่ ห้า โอเค มันหมดแล้ว ดีไอ้ mining station ผมก็ต้องสร้างตรงนี้แหละปึ๊บ ปึ๊บ โอเค สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ใครชอบเกมนี้ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจ้าคลิปหน้าลาบ๊ายบายจ้า